สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปพลังการงานการเงินของชาวธาตุน้ำในช่วงเดือนกันยายน พ.ศ. 2564 นะคะ ชาวธาตุน้ำก็ได้แก่ชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะ วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ ในช่อง description ด้านล่างนะคะคือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ สำหรับผู้ที่มีลัคนาตรงกับชาวธาตุน้ำนะคะ ก็คือชาวราศีกรกฎพิจิกมีน ก็สามารถที่เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูพลังภาพรวมของชาวธาตุน้ำกันนะคะ ว่าการงานการเงินพลังเป็นยังไงบ้างนะ สัญญาณนะคะ ออกมา เป็นสัญญาณของการคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางไกลนะอาจจะเป็นต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนอย่างนี้ก็ได้นะ คือคุณมีการตั้งใจจะทำอะไรบางอย่าง หรือว่ามีการเกิดความคิดอะไรบางอย่างที่ใหม่ๆเข้ามา เหมือนเป็นไอเดียเป็นความคาดหวัง หรือเป็นอะไรก็ตามที่เราจะพยายามทำให้สำเร็จนะคะ มีสัญญาณของทางไกลเข้ามาเยอะเลยนะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการเดินทาง อาจจะเกี่ยวข้องกับการส่งออก นำเข้าส่งออกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ที่เป็นเรื่องราวของทางไกลนะ พลังในอนาคตออกมาบอกว่าสิ่งที่คุณวางแผนไว้นะคะ มันจะมีเรื่องราวเข้ามาท้าทาย ทีนี้สัญญาณออกมาบอกว่าในการที่เราจะ ทำหรือสร้างแนวทางการงานการเงินให้เราในอนาคตเนี่ย ขอให้ใจเย็นแล้วเป็นไปตามขั้นตอนนะคะ เป็นไปตามลำดับทำตามขั้นตอน ทำตามลำดับนะ อย่าใจร้อนนะคะ ใจเย็นนะ จะต้องมีการเรียนรู้ในทิศทางที่เราเดินไปเสมอ สมมุติเราอยากจะปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มีการเรียนรู้หรือว่าแต่ละขั้นตอนจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยนะคะ คือต้องมีความละเอียดมีความรอบคอบนั่นเองนะทีนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ของชาวธาตุน้ำว่าเป็นยังไงบ้างนะ พลังงานการงานการเงินนะ ว้าวเลยเป็นอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางไกลเหมือนรอจังหวะเวลานะคะ ลักษณะของการงานอะไรก็ตามที่คุณกำลังวางเป้าหมายอยู่นะ มีสัญญาณว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนทางไกลก็ได้นะคะ เป็นเหมือนคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ และ มีคำแนะนำขึ้นมาบอกว่า แผนของคุณเนี่ยที่คุณจะวางเป้าหมายอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับอนาคตนะ การงานการเงินนะ ขอให้มีคู่คิด เป็นเพื่อน เป็นคู่คิด หรือว่าเป็นเพื่อนที่จะร่วมมือกันทำให้สำเร็จนะคะ ทำให้แผนนั้นประสบความสำเร็จจะต้องมีเพื่อนคู่คิด มีการลงหุ้น มีการลงทุนร่วมกันอะไรอย่างนี้นะ เหมือนกับว่ามีแนวทางมีอะไรบางอย่างที่คุณกำลังตื่นเต้นนะคะ มีการเริ่มต้นในการทำสิ่งเหล่านั้นขึ้นมานะ ที่สำคัญมีสัญญาณออกมาอีกครั้งหนึ่งบอกว่าขอให้ทำด้วยความใจเย็นนะคะ ต้องมีการจบเรื่องราวอะไรบางอย่างก่อนนะ ชาวธาตุน้ำบางคนนะคะ อาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการเปลี่ยนรูปแบบหน้าที่การงานก็ได้นะคะ เหมือนอาจจะต้องมีการจบเรื่องราวหรือว่ามีการปิดจ็อบ ปิดงานอะไรบางอย่างก่อนนะ แล้วจะเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ในการเริ่มต้นใหม่นี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นที่จะมีการวางแผนนั่นเองนะคะ จะเป็นไปตามลำดับเป็นไปตามขั้นตอนนั่นเองนะ ขอให้คุณมีความอดทน มีความมุ่งมั่นนะคะ เพราะสัญญาณจะเป็นคนที่แอคทีฟมุ่งมั่นมากๆนะ ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของคนที่จะมีบทบาท กับชาวธาตุน้ำนะคะ ที่จะเกี่ยวข้องกับความสำเร็จด้านการงานการเงินนะ พลังงานออกมาบอกว่าถ้าชาวธาตุน้ำนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมลงทุนธุรกิจหรือใครก็ตามที่มีบทบาทต่อหน้าที่การงานของคุณนะ ถ้าเขาเป็นคนที่ มีความซื่อสัตย์ มีความมั่นคง แล้วมีการตัดสินใจอะไรที่ถูกต้องนะคะ เหมือนเป็นคนที่รักความถูกต้อง เป็นคนที่ทำอะไรอย่างซื่อสัตย์จริงใจนะคะ คนที่มีลักษณะอย่างนี้นะคะ จะเป็นผู้ที่ส่งเสริมให้ ความสำเร็จของชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่สวยงามนะ เพราะว่าสัญญาณของเขาเป็นสัญญาณของ The World แบบพลังของคนที่จะมีความสำเร็จเมื่อจับงานอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางไกลนะ อาจจะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศ อาจจะเป็นการ import export อะไรบางอย่างที่มีการติดต่อกับคนทางไกล ถ้าคุณมีเพื่อนร่วมงานหรือคนที่อยู่รอบข้างคุณนะคะ ที่มีสัญญาณนี้นะ เขาจะทำให้คุณเนี่ยมีทิศทางของการปรับเปลี่ยนไปสู่ หน้าที่การงานการเงินน่าสดใสมากๆเลยนะคะ ผู้อ่านขอดูสถานการณ์ในช่วงกันยายนนะ มีสัญญาณว่าชาวธาตุน้ำมีความกลัวอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ในเรื่องราวของหน้าที่การงานการเงินนี่แหละนะ เหมือนอาจจะต้องมีการตัดสินใจนะคะ บางคนอาจจะมีการตัดสินใจเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานก็มีนะคะ เข้ากับสถานการณ์ทั่วโลกนะคะ ที่ทุกคนจะต้องมีการปรับตัวนะคะ แต่สิ่งที่ผู้อ่านเห็นแล้วพลังงานออกมาสวยมาก นั่นคือมีพลังงานบุญนะคะ พลังงานบุญของชาวธาตุน้ำจะคุ้มครองป้องกันชาวธาตุน้ำในทุกเรื่องราวของการงานการเงินเลยนะ มีพลังงานบุญ คุ้มครองปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ แล้วก็ จะทำให้คุณตัดสินใจอะไรได้อย่างถูกต้องได้อย่างชัดเจนนะคะ มีสัญญาณ Magician ขึ้นแสดงว่าจะมีการใช้สติความรอบคอบในการตัดสินใจนะ ผู้อ่านเห็นว่าพลังของคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะเป็นคนที่มีบทบาทต่อการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการงานการเงินของคุณเนี่ย เขาจะทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้มาดูพลังสัญญาณในอนาคตนะคะ สัญญาณออกมาถึงความสำเร็จในการทำงานอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับทางไกลอีกแล้ว ว้าว ในอนาคตนะคะ ถ้าคุณได้เดินทางนะ คุณอาจจะได้ทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้นะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะ สิ่งนี้จะทำให้คุณได้มีการขยายรูปแบบของกิจการ มีการตั้งต้น อะไรที่สวยงามอย่างที่คุณคิดไว้นะคะ อะไรที่คุณกลัวหรืออะไรที่คุณกังวล ขอให้เรียนรู้เป็นสเต็ปเป็นขั้นตอนนะคะ มันเหมือนเป็นความท้าทายที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ ในเรื่องราวของหน้าที่การงานการเงินว่าอย่างนั้นเลย และเมื่อคุณสามารถก้าวข้ามสิ่งนั้นไปได้ หรือว่าคุณทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องนะคะ อยู่ภายใต้พลังงานบุญที่สวยงาม มันเหมือนทิศทางเหล่านั้นจะออกมาอย่างสวยงาม มีทิศทางของการขยับขยาย มีทิศทางของการเดินทางไกลนะคะ มีทิศทางของงานที่เกี่ยวข้องกับต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อาจจะต้องรอจังหวะเวลาในการตัดสินใจนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างเป็นขั้นตอนนะ ทีนี้ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ ในเรื่องของพลังการงานการเงินนะ สัญญาณออกมาบอกว่าชาวธาตุน้ำ คุณอาจจะรู้สึกถึงความไม่มั่นคงอะไรบางอย่าง หรือว่ากลัวอะไรบางอย่างอยู่นะคะ จักระอยากให้คุณ release สัญญาณออกมา release แสดงว่ามันมีเรื่องราวเก่าๆอะไรบางอย่างที่อาจจะติดค้างอยู่ในหัวใจคุณนะ ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคงนะคะในเรื่องของการงานการเงิน ดังนั้นจักระจึงออกมาบอกว่าขอให้คุณมั่นใจในตัวเองนะคะ เหมือนการที่คุณจะปรับเปลี่ยนรูปแบบในอนาคตคุณต้องมีเพื่อนคู่คิดนะคะ หรือมีการลงทุนร่วมกับคนที่คุณเชื่อมั่นว่าเขาเป็นคนที่มีพลังงานบวก มีพลังของความซื่อสัตย์ความจริงใจนะ แล้วคุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงมากขึ้นนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะจักระบอกว่ามันจะมีเรื่องอะไรยิบย่อยเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกถึงความกังวลด้วยนะ ก็เป็นสัญญาณเหมือนกันว่าปลดปล่อยมันไปเถอะนะ และอะไรบางอย่างที่เป็นอิทธิพลของคนโดยรอบ อาจจะมีอิทธิพลของครอบครัวหรืออิทธิพลของใครบางคนที่มีบทบาทต่อชีวิตคุณนะจักระบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องรู้จักการปฏิเสธบ้าง ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็สามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้ด้วยความมั่นใจในตัวเองนะคะ มั่นใจถึงความถูกต้องความดีงาม แล้วก็ภูมิใจในตัวเองนะ เพราะว่าคุณจะสามารถทำให้ทุกเรื่องราวประสบความสำเร็จได้นะ ทีนี้ผู้อ่านถาม Oracle ซึ่งเป็นเป้าหมายแห่งชีวิตนะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวธาตุน้ำบ้างนะ สัญญาณออกมาบอกว่า คุณจะมีพลังของผู้สร้าง หมายความว่าคุณจะสร้าง สิ่งที่คุณฝันไว้ให้เป็นจริงได้นะ ทำด้วยความ รอบคอบ ทำด้วยความใจเย็นนะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จนะ สัญญาณออกมาบอกว่าช่วงกันยานี้อยากให้คุณทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับศิลปะนะคะ อาร์ติสอะไรที่สวยงามนะ คือหาความรื่นรม หาความบันเทิงให้หัวใจนะ อะไรสวยๆงามๆนะคะ จะดึงพลังงานบวกของคุณได้ดีมาก หรือว่าหน้าที่การงานของคุณนะ ถ้ามีเรื่องราวของศิลปะ มีเรื่องราวของความสวยงามอะไรบางอย่างเข้าไป จะยิ่งดึงดูดความสำเร็จเข้ามานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณจะมีพลังงานของการสื่อสารเรื่องของการเขียน writing ขึ้นมาเลย คืออะไรที่คุณสื่อสารให้กับผู้คน หรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารเรื่องของการเขียน จะนำมาซึ่งความสำเร็จ หรือถ้าคุณส่งต่อสิ่งดีๆให้ผู้คนในเรื่องราวดีๆนะคะ เหมือนสิ่งนั้นก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเช่นเดียวกันนะ สัญญาณออกมาสวยมากๆเลยนะ ผู้อ่านขอพลังงานจาก Angel นะคะ พลังงานด้านการงานการเงินนะ ทำยังไงที่เราจะดึงดูดความมั่งคั่งความร่ำรวยเข้ามานะคะ พลังงานของเทวดานางฟ้า จะมอบพลังของความรักให้คุณ ว้าว สัญญาณนี้ออกมาสวยมาก คือเมื่อคุณมีความรักคุณจะมีพลังในการทำให้ทุกอย่างทุกเรื่องราว ซึ่งเชื่อมโยงกับการงานการเงินของคุณนะ เหมือนความรักจะมีการเชื่อมโยงกับการงานการเงิน แล้วจะทำให้คุณมีพลังงานบวกในการทำให้สำเร็จนะคะ เหมือนเป็นพลังของการที่เราจะมีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างที่ปลุก inner ของเรา มีอะไร bright สดใสปิ๊งปังขึ้นมาในความคิดของเราอะไรเงี้ย เหมือนเรื่องราวของการงานการเงินคุณจะมีอะไรบางอย่างที่แบบปิ๊งปังขึ้นมาในความคิดนะคะ แล้วก็สิ่งนี้จะเป็นอะไรที่ bright สดใสสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นพลังของสัญญาณชี้แนะแนวทางอะไรบางอย่างให้คุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือจะมอบพลังของการมองเห็นนะ คือการมองเห็นคำตอบ มองเห็นทิศทาง มองเห็นคนที่ดีที่เป็นกัลยาณมิตร ให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ จะสามารถสัมผัสถึงเส้นทางหรืออะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากๆในเรื่องราวของชีวิตนะคะ นี่ก็จะเป็นพลังงานจากเทวดานางฟ้านะคะ ที่อยากจะมอบให้กับชาวธาตุน้ำนั่นเองนะ ในช่วงกันยายนนะคะ สัญญาณสวยนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ